สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะวันเสาร์เราก็มาทำความสะอาดนะฮะห้องของ ตัวเราเองนะฮะนะครับนี่กวาดนะครับ ขั้นแรกเราก็มากวาดห้องก่อนนะครับกวาดซ้ายกวาดขวานะครับกวาดหน้ากันหลังนะฮะซอกมุมอ่าซ้ายขวาแล้วก็กวาดให้หมดเลยทีเดียวนะฮะวันนี้นะวันหยุดนะไม่มีอะไรมากมายครับไม่ได้ออกอีเวนต์เราก็มาทำความสะอาดห้องของพวกเราเองครับเอาต่อไปทำความสะอาดเสร็จเราก็มาถูนะครับถูห้องนอนนะฮะ อัน สวยงามของเรานะฮะห้องนอนนะฮะถูพื้นไปเลยครับถูไปถูไป ท่านผู้ชมเนี่ยครับถูไปเลิศพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยเอาถูไปถูไปถูไป เอาต่อมา เรามาถูห้องห้องนั่งเล่นนะฮะเนี่ย ทีวีเราก็จะหันหลังใส่ท่านผู้ชมนะ <laughs> เอ๊ะตั้งทีวียังไงกันเนี่ย เอาถูไปถูไป ถูซ้ายถูขวานะถูหน้าถูหลังนะฮะเออถือว่าออกกำลังกายไปในตัวแล้วกันครับอ้าวถูในซอกนะฮะใต้ อ่าจะมีฝุ่นมีอะไรเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อสุขภาพนะอ้าวต่อไปโอ้โหนี่ไง ผลงานของเรา เออมันช่าง เงางามเลยทีเดียวนะพี่น้อง ต่อไปนะครับเราก็มา เออล้างจานล้างถ้วยนะฮะที่เรารับประทานตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าเมื่อเช้านะฮะเราก็จัดการนะฮะล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยเพื่อนะฮะ ความสะอาดในการรับประทานนะครับนี่ยังไงเอาจัดไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอา ล้างถ้วยเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่นะให้เป็นระเบียบนะครับ เอาต่อไปเราก็เช็ดเอาไปไหนอะเอาต่อไปเราก็มา ซักผ้านะฮะผ้าของเราแล้วแล้วก็ผ้าของแฟนเรานะฮะเรารักกันเราก็ต้อง ช่วยแลดูแลกันนะฮะช่วยดูแลกันนะเอาต่อไปนะครับซักผ้าเสร็จแล้วก็ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากนะฮะข้างนอกแล้วกันครับเอาไปวนไปวนไป เอาต่อไปโอ้แดดดีเลยฮะมา พอดีครับเราก็มานะครับเอาผ้าใส่นะครับ เออเอาผ้าใส่ให้ ไม้แขวนให้เรียบร้อยแล้วก็ตัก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 นะฮะนี่คือประมาณนี้ฮะชีวิตนะครับ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดของตัวกระผมเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายครับทำความสะอาดห้องนะครับถูห้องแล้วก็ ซักผ้านะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามีภารกิจอะไรแล้วก็ ค่อยนะครับสู้กันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่แวะมาเขารับชมรับทักทายนะฮะผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดกันนะขออภัยด้วยนะครับนะครับวันนี้โอ้โห ขอบคุณหลัง อย่างจริงใจนะฮะขอบคุณนะขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากนะฮะช่อง YouTube สังอีสาน Official นะช่อง เพจช่องนะช่องใหม่สังอีสานใต้นะครับ ช่อง TikTok นะฮะสังอีสานนะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราเป็นกำลังใจเข้าใจเข้าใจนะฮะให้ตัวกระผมและทีมงานด้วยดังนั้นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาตากผ้าไป อย่าไปครับสำหรับวันนี้มีนะครับสวัสดีครับ